เอาพูดด้วย
Ahudes. Ahudes.
นั่นพอเขาบุ้งว่าเขาพูด
ผักบุ้งแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทุกคนค่ะ ตอนนี้ของบุ้งมาทำอะไรคะ
มาดูไก่ค่ะ ไก่น่ารักมาก
อุ๊ย ไก่ทำไมมีหงอนอย่างนั้นน่ะ ทุกคน อุ๊ย ไก่มีขนฟูด้วยนะ ไก่เป็นแฟชั่นนะบุ้ง
ไก่แฟชั่นโชว์
เขาเรียกว่าไก่อะไร อ่านป้ายดูสิ มีไหมลูก
เขาเรียกว่าที่จอดรถไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเธอ ไก่มีลูกสองตัวนะ
สามตัวค่ะ
เอามีสามตัว นี่
นี่แล้วทางด้านนู้นก็จะมี
มีอะไรลูก
นกแก้ว
ไหนตรงไหนคะ นี่เราเจอนกแก้ว นกแก้วโวยวายใหญ่เลยนะทุกคน นี่ค่ะ อุ้ยสามตัวสีเหมือนกันหมดเลยฝาแฝดหรือเปล่า
อ่ะฝั่งนี้ก็มี
อุ้ยบุ้งอันนี้ฝาแฝดเปล่าสามตัวเนี่ย ฮะ ไหน อันนี้สีเดียวกันไหมลูก
ฝั่งนี้สีเดียวกันแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวแม่
รู้ได้ไง
เพราะว่ามันโดนแยกกัน
อ๋อ เข้าใจแล้ว
แต่ตัวนู้นตัวใหญ่มาก
อ่ะเราไปดูอีกตัวนึงนกแก้วอะไร
นกแก้วมาคอ
เอานกแก้วมาคอ
เพราะตัวนู้นดังมากเลยบ่นอะไรกันนะ
นกบน ไหน อุ้ย อันนี้ตัวใหญ่จริง อันนี้สีเขียว อุ้ย นี่ไง มุ้งเขาบอกว่าอะไร
เขาพูดได้ด้วยนะคะลูกค้า
พูดว่าอะไรคะเธอ
บางทีก็แบบสวัสดีค่ะหรือว่าแบบอะไรอะอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่สวัสดีกลับเลย
โอ้สวัสดีเขาก่อนสิ อ่ะหนึ่งสองสามไหว้ เอาพูดด้วย
Ahudes. Ahudes.
นั่น พอเขาบุ้งไหว้เขาพูดออกมาเลยอ่ะ เอาหนึ่งสองสามดิ
สวัสดีค่ะ น่ารักเกินไปอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ยอมพูดเออตัวมันอยู่ข้างบน
ไม่เคยอยู่ใกล้ชิดขนาดนี้มาก่อน
<laughs> เป็นยังไงคะตื่นเต้นไหมคะ
อ้าวเหมือนงูโอ้สีสวยมากเลยอ่ะ
เป็นยังไงคะ
อื
เขากางปีกให้ผักบุ้งเห็นไหม
ม ขอบคุณค่ะ โอ
โอ้ โชว์ โช้ว์ โชว์ ฝาก bye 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 นกแล้วเราจะกลับแล้วนะคะ
น่า บ๊ายบาย
bye bye สวัสดีครับ
ดีค่ะ
เขาพูดว่าอะไร
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ เออเขาพูดว่าไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
นกฉลาดเนาะ bye bye ฉลาดไหม
บ๊ายบาย ไม่นะบ๊ายบาย
กลับแล้วนะ
บ๊ายบาย
เออพอกลับแล้วนะ กลับแล้วนะ
บ๊ายบายนะ
อ่า ไป